ว้าว
สวัสดีค่ะ GOKO SPRING TV พัดนะคะ วันนี้นะคะพัดมีขนมของฝากจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นขนมทานเล่นนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนมแบบไหนนะคะ ยังไม่เคยเห็นเลยเนาะก็เดี๋ยวพัดว่าพัดจะหาคนที่เข้าใจขนมญี่ปุ่นมาอธิบายดีกว่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ はい、皆さんお久しぶりです。池っちです。はい、ということで今日は、ですね、日本の、お菓子をですね、ちょっとパツさんに食べてもらおうかなと思って、今回は3つ、มี3อันเนาะ3อัน
ใช่ค่ะ
はい、これですね。
ค่ะ
はい、まずこれがアポロ。日本の方は皆さんご存知の明治のアポロチョコレートです。何チョコレート、ストロベリー。
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อ๋อค่ะ
ใช่ で、あとは、これもまた明治のキノコの山ですね。キノコの山。นี่ก็เฮกหน้าเฮกで、อันนี้もチョコレート。ใช่ใช่
เห็ด อ๋อ ค่ะ
で、これが、タケノコの里。はい。タケノコの里です。何がหน่อไม้
อื มอ๋อ หน่อไม้นะคะ
で、タモンチョコレートなんか。
แต่เป็นอันนี้แบรนด์นี้มีในไทยด้วยเนาะ แต่ว่าขนมนี้ไม่มีนะคะ
ใช่ใช่ใช่ うん、明治はขายที่
เมจิ ใช่ค่ะ
เมืองไทยはい。
ค่ะ
明治はタイでもお菓子を販売されてますけど、多分この商品自体は売ってないみたいです。もしかしたら日系スーパーでしたらあるかもしれないです。この辺であんまり見かけないですね。
อืม อืมค่ะ
ครับ
อ๋อ ทั้งหมดเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ช็อกโกแลต
อันนี้ก็ช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อันนี้ช็อกโกแลตธรรมดาแต่
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ
อืม ประมาณกี่ปีละ
แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดเนาะมัสรูมนะคะเห็ดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อันนี้ก็หน่อไม้
แล้วก็นี่หน่อไม้ น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ใช่แต่รสชาติหมูเหมือนกันแต่
เหมือนกัน แต่ว่า
น่าสนุกช่วยๆแต่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพื่อนกินด้วยกันแล้วก็ผมชอบหน่อไม้
อืม ชอบหน่อไม้ด้วยคะชอบเห็ด
ผมชอบ ใช่ใช่ผมชอบเฮก
ชอบหน่อไม้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราชิมเห็ดดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงนะ
<laughs> ครับนี่น่าจะมาขายนานแล้วเนาะ
อ๋อเหรอคะอืม
เวลาเด็กๆมันมีอยู่
น่าจะชอบใช่ไหมคะ
น่าจะอายุ
อ๋อ
คล้ายๆ40 หรือเปล่าไม่แน่ใจ
วิมันหักค่ะ
นาน
เห็ด
อ๋อฮักหรือ
<laughs> มีอีกอ๋อ
มีไหม อ๋อมี
น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ใช่หน้าเมืองเฮกเนาะ
<laughs> อันนี้นะคะ เหมือนเห็ดจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นขนมปังนะคะ คุกกี้กับช็อกโกแลตนะคะอ๋อ
ใช่ใช่
ถูกใจคนชอบช็อกโกแลตแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เมืองไทย หน้ามัน
ไม่มีค่ะเมืองไทยไม่มีญี่ปุ่นขนมมักจะน่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวพัดขอชิมดูนะคะ
ไม่มีอ๋อ โอเค
ชิมทั้งอันเลยนะ
ちょタイには似たようなお菓子はないみたいですね。
อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ mix ด้วยกันนะคะอร่อยมาก
ใช่ใช่เนี่ย
นะคะช็อกโกแลตกับบิสกิตนะคะขนมปัง
ใช่ใช่กรอบกรอบโลโก้ถ้าเด็กๆก็ชอบโลโก้
ค่ะ
ถ้าอะไรนะจับนิ้วอะ
อืม
ติดช็อกโกแลตอันนี้ไม่ติดไม่เป็นไรอืม
ใช่ ไม่มีนะคะแห้ง
ใช่ใช่
นะคะนี่ค่ะ นะคะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะทานไหมคะ
ใช่ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่เด็กๆนะ
ได ตอนนี้ไดเอทไดเอท <laughs> ใช่
<laughs> ไดเอทอยู่นะ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้ว่าไม่เหมือนนะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตธรรมดาน่าจะสองชั้นนะ
อืม อ๋อเดี๋ยวพัชรีลองอันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็ได้ อ๋อได้ไหมอ๋อ
อืม
นี่ไง
อ่า
อ๋อ
หอม
ใช่ใช่ได้กินสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ข้างบนจะเป็นเข้าใจว่าเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะเนื้อสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตแต่ทั้งหมดก็คือช็อกโกแลตนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ช็อกโกแลตใช่รสชาติโลโก้อะไรนะกลิ่นไม่เหมือน
อ๋อ อืม
อร่อยใช่ไหมอันนี้เป็น
หอมมากค่ะหอมช็อกโกแลตอืม
ใช่ใช่ อืม
นะคะอืม
ใช่ น้ำกลมนะ เวลากินใส่พลาสติก โลโก้น่าจะไม่ใช่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอืมใช่ใช่
อ๋อค่ะ
แต่อร่อยใช่ไหม
สวยค่ะสวยด้วยแล้วก็หอมอันนี้หอมมากๆอันนี้แนะนำเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่
ก็ทำให้ช็อกโกแลตมีกลิ่นสตรอเบอรี่ที่ดีมากๆเลยนะคะอืม
はい、ものすごいやっぱ香りが、いいというふうに
ค่ะ
おっしゃってますね。はい。
อืมค่ะค่ะโอเคนะคะ
うん。
เคยได้รับขนมญี่ปุ่นที่หน้าตาแปลกๆแบบนี้ค่ะแล้วก็น่าจะมีขายเยอะๆใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่เยอะ はい。
ดีค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณเกโซเอะซังมากๆเลยนะคะมาให้ความรู้กับขนมญี่ปุ่นนะคะซึ่ง
<laughs>
ในตอนนี้ในเมืองไทยไม่มีแบบนี้นะคะถ้ามีก็อย่าลืมนะคะซื้อมาฝากด้วยนะ
ครับครับได้ครับ <laughs> ได้ครับはい。
โอเคค่ะค่ะ GOKO SPRING TV นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะ
あ、一旦ぐらい。あ、
พูดไหมคะ ค่ะ
で、まあ多分今後もまたちょっとこういうふうに日本のお菓子や、まあ食べ物を、パックさんに食べてもらうっていうこともちょくちょくとやっていこうかなと思ってますんで、ぜひよろしくお願いします。
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
はい。はい。バイバイ。